ฉันนลาวคนวนี้จะมีแต่ต้าววันเพื่อนรายวันวันที่ยยดิบไปอันใดแค่อย่าทำแบบนี้เลยไหมใจฉันมันอ่อนนะเราขอเป็นชาเพื่อนที่ดีต่อกัน ตอใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไงให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้น,นเจ็บมาพอแล้วก็อร้องไม่ต้องมาตอกย้ำเราจะไม่ทัน